ครับคือสำหรับเนี่ยแมตช์วันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่าด้วยสรีระและก็รูปแบบการเล่นของเขาที่ค่อนข้างหนักหน่วงบอลรุกของทีมกาตาร์เนี่ยและทำของทีมเราเนี่ยหน้าบล็อกเราค่อนข้างที่จะเล็ก โดยเฉพาะตัวเซตทำที่เซตแรกเนี่ยเราสามารถทำ side out ได้ แล้วก็เปลี่ยนมาทำให้เกมสูสีได้ แต่เรามาพลาดช่วงเซต2เซต3คือเราเปิดบอลแรกไม่ได้นะครับทำให้เกมเนี่ยที่ทำเกมรุกเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะบล็อกเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับก็เลยทำให้เกมมันออกมาค่อนข้างที่จะห่างในเซต2แล้วเราก็พลาดไปครับ
ค่ะ วันนี้ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย เราก็ถือว่าผู้เล่นเราเล่นเป็นยังไงบ้าง
คือโดยรวมแล้ววันนี้คือตัวผู้เล่นเราถือว่าเล่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่า นะทั้งเรื่องบอลรุกนะที่เราผิดพลาดนิดๆหน่อยคือเรื่องบอลแรกกับบอลสกัดกั้นที่เราไม่สามารถเราบล็อกเขาได้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าเราเสียเปรียบทางเรื่องทางด้านรูปร่างนะครับก็แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของเราเนี่ย ตอนนี้อยู่ในที่4ของสายเนี่ย
ครับ
เรายังอีก2นัดต่อมาเนี่ยเราวางแผนกันยังไงบ้าง
ก็คือเหลืออีก2นัดต่อไปเนี่ยคือต้องการที่จะเข้ารอบ4ทีมให้ได้เนี่ยเราต้องเก็บชัยชนะในแมตช์ที่จะเจอกับทางด้านฟิลิปปินส์แล้วก็ทางอิหร่านให้ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะหนักนะเพราะว่าอิหร่านก็เป็นทีมที่มีศักยภาพที่สูงนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เต็มที่สำหรับเกมแข่งขันในนัดต่อๆไปครับผมขอให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับช่วยติดตามชมและเชียร์ทีม สโมสรจากประเทศไทยทั้งทีมไดมอนด์ฟู้ดและทีมนครราชสีมาเพื่อเข้ารอบการแข่งขันในรอบต่อๆไปด้วยครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับเกมวันนี้นะครับ ก็เกม บล็อกเขาใหญ่ครับแล้วบล็อกค่อนข้างใหญ่แล้วแบบ ตีไม่ค่อยตายครับ แล้วก็ บอลแรกก็ไม่ค่อยได้ครับ ก็ต้องเอาไปปรับแก้ไขกันอีกแมตช์ที่เหลือครับผม ครับ
ที่เหลือนี่คือจะแก้ไขยังไงในส่วนของตัวเราในเกมของเราอะค่ะ
ก็ในแมตช์ที่เหลือผมก็ต้อง บอลรับก็ต้องเคี่ยวมากกว่านี้ครับ แล้วก็ต้องแบบบอลตีก็ต้องเคี่ยวมากกว่านี้นิดนึงครับ ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ ช่วยเชียร์ทีมไดมอนด์ฟู้ดนะครับ ในรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียชายครับ เราจะทำ เกมที่เหลือ2นัดที่เหลือให้เต็มที่ครับ ให้แฟนๆได้สนุกครับผมครับ